28 กรกฎาคมมาบรรจบ ขอน้อมนบเบื้องบาท พระทรงศรี ประชาราษฎร์ถวายรักและภักดี พระบารมีปกเกตประเทศไทย พระจักรีนวราชอดิศร ประนมกรเฉลิมฉัตรนิรัติสัย เฉลิมชนจตุรพิธพรชัย เทิดทูนไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอธิพัฒน์ พันจินาธนกุล ปลัดเทศบาลเมืองกระบี่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ